ภาพเขียนจำลอง The Last Supper เขียนโดยเกเบรียล กูฟิเย เมื่อ ห้าร้อยสิบแปด ปีที่แล้ว ถูกจัดแสดงไว้ที่ Musée National de la Renaissance ที่ปราสาทÉcouenนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีงานศิลปะอื่นๆในยุค Renaissance แสดงไว้ รวมทั้งกระบี่โบราณ เครื่องเกราะป้องกันตัวโลหะโบราณ ปืนโบราณที่แสนจะงดงาม มีการประดับงานมุก อันแสนที่จะละเอียดละออ โล่ป้องกันตัวในการรบสมัยโบราณ ก็มีการสลักสลาลวดลาย เฟอร์นิเจอร์ไม้โบราณแกะสลักมองเห็นเนื้อไม้อันงดงาม แสนคลาสสิก
ภายในพิพิธภัณฑ์ของเขานะคะก็ตกแต่งได้สวยงามคลาสสิกมากๆเลยค่ะ
ภาพเขียนจากศิลปินชื่อดังยุค Renaissance ที่เราต้องยืนมองอย่างเพ่งพินิจด้วยความหลงไหลในฝีแปรง ห้องนี้จัดแสดงผ้าทอโบราณไว้ประดับฝาผนังกันค่ะ ผ้าทอนี้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของคนสมัยยุคโน้น ว่าใช้ชีวิตดื่มกินกันอย่างไร มีสุนัขอยู่ใต้โต๊ะด้วยนะคะ ส่วนบนโต๊ะอาหารก็มีอาหารที่ประกอบไปด้วยไก่อบเอย ขนมปังเอย แล้วก็มีโถใส่ไวน์ที่สลักสลาวอันงดงาม บางผืนก็บอกเล่าเรื่องราวของราชสำนัก มีพระมหากษัตริย์นั่งอยู่แท่นบัลลังก์ มีเสนาอำมาตย์นำเครื่องประดับมาถวาย รูปนี้เป็นรูปเขียนสี บ่งบอกถึงอาชีพกสิกรรมในสมัยโบราณ สำหรับรูปนี้ก็เล่าถึงสงครามที่ศัตรูบุกมาถึงกลางเมืองเลยนะคะ ในรูปมีรายละเอียดถึงขนาดที่ว่ามีคนตกลงมาจากตึก ตึกก็ไฟไหม้ด้วยนะคะ อีกทั้งรูปถัดไปก็เป็นเรื่องการลงโทษคนในยุคนั้น ใช้ท่อนเหล็กเจาะตา รูปนี้เล่าถึงพิธีกรรมที่นำเด็กหนุ่มไปให้คณะนักบวชทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เตียงนอนของเจ้าของปราสาทก็มีอายุถึง สี่ร้อย กว่าปี เป็นงานไม้แกะสลักบอกเล่าเรื่องราวของเจ้าของเตียงไว้ที่บริเวณขอบเตียง ปราสาทÉcouen อยู่ห่างจากกรุงปารีสไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ มาเที่ยวชมกันได้ค่ะ ที่นี่มีงานศิลปะยุค Renaissance ที่น่าสนใจหลายชิ้นมากๆเลยนะคะ ให้เราได้มาศึกษาและก็ชื่นชมงานศิลปะ